รู้ไหมคะว่า CNC ไม่ได้มีแค่แบบเดียว หลายคนคงรู้กันอยู่แล้วนะคะว่า CNC คือเครื่องกลึง แต่จริงๆ แล้ว CNC คือเครื่องจักรที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีด้วยกันอยู่หลากหลายประเภท ใช้ในการใช้งานหลายแบบ โดยวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันคร่าวๆกันค่ะ แบบแรกนะคะ CNC Lathe หรือเครื่องกลึง เป็นตัวที่ใช้ในการหมุนแล้วก็ตัดชิ้นงานออก ตัวอย่างเช่น เพลารถ น็อต สกรู หรือชิ้นส่วนท่อต่างๆ ค่ะ ต่อมานะคะ CNC Milling หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของเครื่องกัด หัวกัดจะหมุนเพื่อตัดขึ้นรูป ใช้ได้ทั้งเจาะ กัด ทำร่อง เหมาะกับการทำแม่พิมพ์ ชิ้นส่วนอะไหล่ หรือว่าขึ้นรูป สาม มิติต่างๆ ค่ะ ตัวที่ สาม นะคะ CNC Router ตัวนี้จะคล้ายกับ CNC Milling แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยจะเบากว่ามากค่ะ ใช้กับงานไม้ พลาสติก อะคริลิก หรือว่าอลูมิเนียมบางๆ ค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ป้ายโฆษณา หรือชิ้นงานตกแต่งต่างๆ ค่ะ ต่อมานะคะ CNC Plasma หรือ CNC Laser ตัวนี้นะคะจะใช้ในงานตัดโลหะแผ่น ตัดได้คม เหมาะกับอุตสาหกรรมก่อสร้าง งานตัดแผ่นโลหะ แล้วก็งานออกแบบต่างๆ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ CNC อี ดี เอ็ม ตัวนี้นะคะจะใช้ไฟฟ้าในการกัดเซาะโลหะทีละน้อย จะเหมาะกับงานที่ซับซ้อน เช่น แม่พิมพ์พลาสติก อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ หรืองานที่ต้องการความละเอียดสูงค่ะ สรุปเลยนะคะ CNC แต่ละประเภทเนี่ยก็มีจุดแข็งของมันค่ะ ถ้าเลือกใช้งานได้ถูกต้องตามความต้องการเนี่ย ก็จะทำให้การลงทุนนั้นมีความคุ้มค่า แล้วก็สามารถใช้งานเครื่องจักรได้มีประสิทธิภาพค่ะ แต่ว่าถ้าเลือกผิดประเภทเนี่ย จะทำให้การลงทุนของคุณนั้น ใช้ต้นทุนที่สูงกว่าปกติ แล้วก็ใช้งานเครื่องจักรได้ไม่มีประสิทธิภาพค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา CNC ในราคาที่คุ้มค่ากว่าการซื้อเครื่องใหม่อยู่นะคะ ที่ BidMyAsset ของเราก็มี CNC หลากหลายประเภทให้คุณเลือกสรร สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ BidMyAsset ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ